สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับการแต่งรถนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ ที่เรายังติดในส่วนของโควิดอยู่นะครับ ไม่สามารถไปไหนได้ เดี๋ยวเราจะมาทำรถกันนะครับในช่วงนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมีสิ่งที่มานำเสนอนะครับ ก็คือตัว ของ แคชบาร์นะครับ ซึ่งแคชบาร์ตัวนี้นะครับ จะมีมาพร้อมกับการ์ดไฟหน้านะครับอ่าตัวชุดของการ์ดไฟหน้าตัวนี้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ที่ผมได้มานะครับ จะเป็นชุดตรงรุ่นนะครับ เพื่อที่ทำให้รถ Forza ของคุณเนี่ย กลายเป็น Forza Touring เต็มเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า งานของเจ้านี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ เอาละครับมาถึงในส่วนของชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานในวันนี้เราจะได้มาจากร้าน P-Tech นะครับ ซึ่งอยู่แถวๆนนทบุรีนะครับ เดิมทีร้านนี้จะมีการขายสินค้าใน Shopee นะครับ แต่ว่าผมไปรับมาจากที่ร้านเองเนาะ ถอดให้ดู อ่าเรามาเริ่มกันที่การ แกะซีลนะครับ ที่เห็นมารูปทรงอย่างนี้เพราะว่าไปรับเองกับที่ร้านนะครับ อ่าหลังจากที่เราแกะเสร็จนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานมาสองชิ้น นะ นะครับ ซึ่ง ชิ้นงานสองชิ้นเนี่ย ดูเบื้องต้นนะครับ เรื่องงานสีถือว่า คุณภาพดีมากนะครับจะเป็นสีดำด้านนะ ออกเงาเงานิดๆนะครับแล้วก็รอยต่อรอยเชื่อมถือว่าแน่นหนานะครับ รอยเชื่อมถือว่าแน่นหนา สวยงามทีเดียว นะครับ มีการขัดผิวเชื่อมให้เรียบด้วยนะครับ ร้านนี้ถ้าเกิดว่าใคร เคยใช้บริการก็คงรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพดีนะครับงานของเขานะครับถึงจะราคาจะสูงกว่าร้านทั่วไปนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ แลกมาด้วยกับคุณภาพนะครับแล้วก็ ตัวชิ้นงานตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาไม่ถึง ข้างหนึ่งไม่ถึงไม่น่าจะถึงประมาณสักไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับข้างหนึ่ง น่าจะเกือบเกือบกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ อ่าเบื้องต้นเนี่ยผมอะ ได้ ให้เขาใส่จุกมาให้เลยนะครับจากที่ร้านแล้วก็สั่งอะไรมาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่ใครที่ไปสั่งที่ร้านก็จะได้จุกแค่ชุดเดียวนะครับ อาจจะอาจจะแจ้งให้ทางร้านใส่มาให้ก็ได้หรือว่าใส่เองก็ได้นะครับแต่ของผมสั่งเพิ่มนะ <coughs> เพราะกรณีเกิดมันหายขึ้นมาจะได้มีอะไรเปลี่ยนไม่ต้องติดต่อร้านทีหลังนะครับ ก็จะมีจุกนี้นะครับ แบ่งเป็นสองข้าง นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง มาดูในกล่องในซองที่เขาแถมมามีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ที่ใส่เขาใส่ให้มานะครับไอตัวที่เป็นครอบข้อต่อนะครับ ตัว ล็อกนี่นี่ตัวจุกมันนะครับจุกมัน สี่อันนะครับ แล้วก็ บูทรองนะครับบูทรอง บูทรอง อ่าเบื้องต้นผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าชุดนี้นะครับจะใส่ต่างกับชุดทั่วไปนะครับชุดทั่วไปเขาจะใส่ ใต้ใต้แผ่นรองพักเท้านะครับแต่ชุดนี้เราจะตั้งติดตั้งบนแผ่นรองพักเท้าไปเลยนะครับโดยที่ อ่าเขาให้น็อตมานะครับ น็อตมาทรงนี้นะครับ เป็นทรงหัวแบนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขวางการ วางเท้านะครับแล้วก็แหวนกลมนะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การ์ดไฟหน้านะครับ ร้านให้คำแนะนำดีนะครับตอนผมไปรับของนี้ ให้คำแนะนำดีมากนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ร้านนะครับ นี่ให้มา ตามเซตนี้นะครับเอาไว้ติด เพื่อความสวยงามใครจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับลองดู โอเคสติกเกอร์ร้าน และในส่วนของการ์ดไฟหน้า จะใส่ในทรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งกัน ใส่ในทรงนี้นะ ในตัวการ์ดไฟหน้าด้านในจะมียางรองด้วยนะครับ เห็นไหมมียางรองด้วย น้ำหนักเบานะครับการ์ดไฟหน้าเนี่ย น้ำหนักเบามาก อย่างน้อยมันก็พอกันเศษหินเศษกรวดได้นะครับกรณีที่เราขับตาม ที่ลำบากลำบากนะครับแล้วก็ตามหลังรถใหญ่ๆอาจจะ มีอะไรกระเด็นเข้ามาเนี่ยก็กันได้เบื้องต้นเนาะ แล้วก็หนึ่งเลยคือวัตถุประสงค์หนึ่งเลยคือ มัน ทำให้รถคุณดูเป็นทัวริงโดยสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ผมจะติดเพราะว่าวัตถุประสงค์อย่างหลังนี่แหละครับ อยากให้รถดูเป็นสไตล์ที่เราเองชอบนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหน ครับ อยากจะแต่งแบบไหนก็แล้วแต่เลยครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งแบบสไตล์ทัวริงให้ดูนะครับ แล้วก็มารีวิววัสดุอุปกรณ์กัน ตัวนี้เป็นเหมือน คล้ายๆงาน ซี เอ็น ซี นะครับ หรือไม่ ก็อาจจะ เหมือนเป็นงาน ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปนะครับ เบาเบานะครับ ค่อนข้างเบา นี่ค่อนข้างเบา เบามาก นะ รูปทรงตามนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ มาถึงงานติดตั้งนะครับ งานติดตั้งเราเองจะติดตั้งต้องการแกะน็อตตัวสองตัวนี้ครับ แค่นั้นเอง หนึ่งกับสองนะครับ น็อตตัวนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ วี เบอร์สี่นะครับ แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ใช้แผ่นพักเท้านะครับ ถ้าเป็นทรงของฟาเกียนะครับ อาจจะติดตรงติ่งๆนี้หน่อยหนึ่งนะ ส่วนผมผมผมไม่ไม่ได้ทำอะไรมันก็ปล่อยให้มันไป ติดหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรครับ มันอาจจะ ขยับ แบบไม่ลงตำแหน่งพอดีเป๊ะ จริงมันก็มีวิธีอยู่ครับ คือเอาไปเจียผิวออกก็ได้นะ ต่อมานะครับ ให้เราประกบ ชิ้นงานฝั่งนี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่างานค่อนข้างพอดีนะครับ ทำมาพอดี หลังจากนั้นเราหมุนเอาก็ได้นะครับ หมุนเอา โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ข้างนู้นต่อกันเลยครับ มาอยู่ที่ข้างซ้ายกันนะครับ ข้างซ้ายก็ ตำแหน่งเดิมนะครับ ถอดออก เอาละครับขั้นตอนต่อมานะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีประกับอยู่นะครับเดี๋ยวเราถอดประกับตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดประกับตัวนี้ออกก่อนเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ได้ไม่สุดนะ แล้วก็มาดูด้านที่เราจะติดตั้งฝั่งนี้กันนะครับ เริ่มจากการสอดตัวนี้นะครับเข้าไป สอดได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็วาง อืม แล้วก็มาดูในส่วนของจุดนี้กันนะครับ ก็ใส่ได้ตามปกตินะ พอตึงมือนะ เพราะถ้าหนักเกินไปเดี๋ยวมันจะหักนะครับ แล้วขยับรถดูนะครับ ถ้าขยับได้ก็ เรียบร้อยนะ หลังจากที่เราติดตั้งในส่วนของแคชบาร์ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาส่วน มาในส่วนของการใส่ การ์ดไฟหน้านะครับ ขั้นตอนต่อมาการติดตั้งการ์ดไฟหน้านะครับ เบื้องต้นเราเอาการ์ดไฟหน้ามาวัดดูก่อนนะครับ ว่าตำแหน่งมันตรงไหมนะครับแล้วก็ เรากะระยะตำแหน่งในส่วนของการ์ดไฟหน้านะครับให้มันพอดี นะครับแล้วก็ใส่ตัว นี้ลงไปนะครับ ประกับนะครับ ประกับแล้วก็จะด้านหลังจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับแล้วก็แหวนรองนะครับ อยู่ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมีแหวนนะครับแล้วก็ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ เราเล็งให้ตรงนะครับ ตรงตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ไข ข้างหน้าเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ซี อาร์ วี เบอร์ห้านะครับ ไขสลับกันสองฝั่งนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ ทางช่างเองก็ได้ให้ข้อมูลว่าในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยต่อนะครับเพราะฉะนั้น อ่าเวลาเราขับไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีนะครับทำให้ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดสนิมนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าแนะนำให้ใช้น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ พวก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉีดพ่นเอาไว้นะครับบ่อยๆนะครับ เพื่อให้คราบสนิมไม่เกาะนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้เสริมนะครับ ส่วนงานติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งในส่วนของไฟต่อกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนของงานอ่า งานแคชบาร์ของร้าน P-Tech นะครับ ซึ่งอ่าจะได้ในส่วนของการ์ดไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวโครง แคชบาร์นะครับ ซึ่งเนื้องานโอเค โดยภาพรวมโอเคมากนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟสปอตไลท์ของผมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่า เราได้ปรับรถในลุคของตัวสาย touring ค่อนข้างเต็มตัวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูในส่วนของคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ